<coughs> วันนี้น้องอ๋อมก็จะมารีวิว เล่น Roblox ให้ทุกคน นี่ก็จะเป็นเกมหาปากกา มันชื่อว่าเกม Marker นะครับ อันนี้ผมก็กำลังไปตรงนี้นะครับ นี่ไปเลย แล้วทุกคนก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหมครับ คนเห็นอันนี้ไหม ไปเลย ไปเอามันเลย แล้วทุกคนก็ไปตรงนี้ต่อนะครับ ไปเดินหมุนไปแบบนี้นะ <coughs> แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปช่องนี้นะครับ ผมตกนะครับ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา อันที่ผมหาเมื่อกี้นะครับ <coughs> ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับทุกคนไป้าก่อนอื่นเราก็ต้องเดินไปตรงนี้ ก่อนอื่นผมก็จะไปหาไอ้เหี้ยนี้นะครับ นี่เมงพ่อครับ อันนี้เอาลงด้วยนะ ใส่เพลงให้หมดทุกอันเลย อันนี้ผมก็กำลังจะไปหาปากกา marker นะครับ ไม่รู้ผมจะหาอันไหน ก็ไปมั่วๆนั่นนะครับ แล้วผมก็มาได้พบปากกา marker ผมก็จะไปตรงนี้นะครับ <coughs> ไปตรงนี้เลย แล้วก็มาตรงนี้นะ โอ๊ยตกแมปอีกแล้วค่ะทุกคน ครั้งนี้ผมขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมตกแมปโอ้ยเฮียกูตายผมขอโทษที่ผมพูดเมื่อกี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะไปหา marker อีกอันหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย